อย่าลืมกดไลค์ กดดับไฟนะคะ ตึง ตึง เดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะคะ
เราจองตั๋วไป ล่องเรือสำราญกันนะคะ เราก็จองตั๋วเป็นตั๋วโปรโมชั่นผ่านเอเย่นต์ผู้ใหญ่สองคนเด็กหนึ่งคน ตกราคาประมาณ สามหมื่นสองพัน บาท ก็ไปทั้งหมด ห้า วัน สี่ คืน ตั๋วเด็กเนี่ยต่ำกว่า สิบสอง ปีเนี่ยมันไม่ต้องจ่ายเงิน แต่ว่าเราก็ต้องจ่ายพวกค่าภาษีกับค่าบริการ เสร็จแล้วประมาณสัปดาห์หนึ่งหลังจากที่เรา confirm จ่ายเงินไปเนี่ย ข้อมูล Booking เราก็จะลิงก์เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ Royal Caribbean แล้วก็ต้องไปโหลดแอปของ Royal Caribbean เนี่ยเพื่อที่จะใช้เช็คอินแล้วก็ใช้จองกิจกรรมต่างๆบนเรือ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะต้องเข้าไปกรอกข้อมูลการเดินทาง แล้วก็ไปเลือกเวลาที่เราอยากจะเช็คอิน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันโควิดเขาก็เลยแบ่งเวลาเช็คอินเป็นรอบๆ ซึ่งในแต่ละรอบเนี่ยเขาก็จะจำกัดจำนวนคน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรีบเข้าไปเลือกเวลาที่เราจะเช็คอิน ถ้าขึ้นเรือเร็วก็จะยิ่งดี เพราะว่าเราจะสามารถขึ้นไปจองกิจกรรมต่างๆบนเรือได้ก่อนที่มันจะเต็ม พอเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้มาเป็นเหมือนกับเป็น e-ticket เป็นตั๋วออนไลน์ให้เราเอาไปสำหรับเช็คอิน แล้วก็หลังจากนั้นถ้าเรา plan ว่าเราจะซื้ออะไรบนเรือเนี่ยให้เรารอก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะมีอีเมลมาเป็นอีเมลส่วนลด พวกแพ็กเกจเครื่องดื่ม แพ็กเกจอินเทอร์เน็ต แล้วก็ถ่ายรูปหรือว่าแพ็กเกจช้อปปิ้ง ประมาณหนึ่งเดือนก่อนที่เราจะขึ้นเรือจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีอีเมลส่งมาว่าอยากจะประมูลเพื่ออัปเกรดห้องหรือเปล่า ราคาประมูลเนี่ยก็จะเป็นราคาต่อคน เริ่มที่ขั้นต่ำ เก้าร้อย บาท จนถึงขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท แล้วแต่ว่าขนาดของห้องที่เราจะเลือกอัปเกรด เราก็จะบังคับว่าเวลาเราประมูลเนี่ยมันจะต้องเป็นการประมูลสำหรับสองคน ก็คือเราจะให้ราคาเท่าไหร่แล้วก็คือคูณสองเข้าไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ก็คือได้อัปเกรดห้อง ถ้าไม่ได้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็จะอยู่ห้องที่เรา book ไปตั้งแต่ตอนแรก
เขาต้องมีอย่างลบด้วยล่ะ
มียางลบ เอามาจากไหนล่ะคะ
ไม่รู้
ก่อนที่เราจะขึ้นเรือเราต้องไปทำ swab test นะ เคล่ารู้ไหมคะ
แล้วเราเคยเราถามวันเนี้ย
ทำ ต้องทุกคนต้องทำ ก่อนที่เราจะขึ้นเรือเนี่ย เราจะต้องไปตรวจโควิด
ก็คือเอาเขาเขาจมูกจมูกก่อน
อืม ใช่แล้วค่ะ เราก็จะต้องจองวันและเวลาที่เราจะไปตรวจโควิด เราจะสามารถทำได้ สามถึงหนึ่ง วันก่อนที่เราจะลงเรือจริงๆ แล้วเราก็จะได้รับอีเมลเพื่อเอามาลงทะเบียน พอเราลงทะเบียนเสร็จเนี่ย เราก็จะต้องเข้าไปในแอปพลิเคชัน Trust One หรือว่าจะเข้าลิงก์เว็บไซต์ของเขาก็ได้ แล้วก็จะสามารถเลือกวันและเวลาที่เราจะเข้าไปตรวจโควิดได้ หลังจากนั้นเราก็จะได้อีเมล confirm วันและเวลาที่เราจะเข้าไปตรวจ ถ้าเราไปโหลดแอปพลิเคชัน Trust One มามันก็จะง่ายหน่อย เพราะว่าเราจะสามารถดูผลของการตรวจโควิดจากแอปพลิเคชันนี้ แล้วเราก็จะสามารถเอาไปโชว์ตอนที่เราจะขึ้นเรือได้ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไป cruise กันนะคะ
บาย บาย
บ๊ายบา ย